งั้นแสดงว่าอันนี้เขาบอกว่าถ้าหลวงตาพูดว่าเวลาตายอ่ะมันเลือกชุดได้ไหมจุดธูปก่อนได้ไหมก็ไม่ได้
ไม่ใช่
นั่นหมายความว่าการสวดมนต์หมายถึงเรื่อง
ทุกอิริยาบถ
อ่า
ที่ยังมีชีวิตอยู่
ฝึกจิตให้ติดคลื่นดีเพื่อเตรียมพร้อม
ถูก
ที่จะเวียนว่ายตายเกิดอย่างที่หลวงตาสอน
ที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะการตายการเกิดเนี่ยไม่มีใครหลีกหลีกได้หรอก
โอ้ โอ้
หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาประจำเลยโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกอย่าไปตื่นเต้น เองฝึกให้เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิด มันไม่ใช่ของใครหรอก มันต้องไปแย่งใครหรอก ชาตินี้เราขนาดนี้ชาติหน้าเราก็ต้อง ใหญ่กว่านี้อีก
ค่ะ
ไม่ใช่ชาตินี้ใหญ่ชาตินี้สวย ชาติข้างหน้ากูไม่ได้เรื่องไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่นะ คือต้องเข้าใจ เข้าใจเรื่องของฐาน
อืม
กรรมฐานน่ะกรรมคือการกระทำฐานคือจิต จิตเราเนี่ยตัวเราเนี่ย มันเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีที่สิ้นสุด ทำไมมันต้องเป็นหญิงเป็นชายต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็เปลี่ยนโดยกรรมแหละ นี่ต้องเข้าใจเรื่องเนี้ยอย่าไปคิดถึงชาติเดียวชาติเนี้ย หลวงพ่อท่านบอกโอ้ยชาติเดียวตดยังไม่หายเหม็นเลยท่านบอกเองก็ตายแล้ว
อืม
ยิ่งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันน่ะร้อยปี
ค่ะ
ร้อยปีแป๊บเดียวเนี่ยทุกคนเนี่ย ร้อยปีสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ วันนี้บันทึกอะไรอ่ะ นั่นก็คือกรรม